สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญเรืองวาดศรีดา เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพกเครือข่ายอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านนาบอน ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบหก ไร่ เดิมพื้นที่แห่งนี้ทำการเกษตรโดยใช้สารเคมีเป็นหลัก ภายหลังพบว่าในแต่ละปีรายได้ไม่เพียงพอ โดยมีการใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมี ยากำจัดวัชพืช และยาฆ่าแมลงที่สูงขึ้น จึงทำให้มีต้นทุนในการผลิตสูง ประกอบกับพื้นที่ในการเพาะปลูกประสบปัญหาภาวะแล้งขาดแคลนแหล่งน้ำ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เข้าร่วมโครงการไทยเบลเยียมกับธกส และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการฝึกอบรมในหลักสูตรการพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง จังหวัดชลบุรี หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรม จึงปรับเปลี่ยนมาทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม และเป็นวิทยากรเครือข่ายมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สิบเอ็ด ปีค่ะ หลังจากนั้นจึงก่อตั้งศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดาเพื่อมุ่งหวังและพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพกเครือข่ายของอำเภอคำม่วง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการและการผลิตสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐาน และมีการต่อยอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรประจำจังหวัด มีการพัฒนางานด้านบริการการท่องเที่ยวเชิงเกษตรจนได้รับรางวัลการันตีระดับประเทศ ศูนย์ศพกเครือข่ายของเรามีการจัดทำหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ มีการจัดทำฐานการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชนและพื้นที่ ตลอดจนการจัดทำแผนการเรียนรู้ให้มีความเชื่อมโยงกับหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ โดยในแต่ละฐานมีวิทยากรเป็นปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน คอยให้ความรู้ในแต่ละฐาน มีเกษตรกรในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง เข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์ศพกแห่งนี้ นำองค์ความรู้ที่ได้กลับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง จนสามารถสร้างรายได้ในครัวเรือนและชุมชน นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เน้นการเรียนรู้วิถีเกษตรกรรม ผ่านฐานการเรียนรู้ภายในศูนย์ศพก อีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงภายในชุมชน โดยจัดทำเส้นทางและโปรแกรมการท่องเที่ยว มีการจำหน่ายสินค้าและบริการภายในศูนย์ศพกแห่งนี้ และสินค้าแปรรูปจากชุมชน ทำให้ชุมชนมีรายได้ก่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน มีการเชื่อมโยงการดำเนินงานกับศพกหลัก ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ย และแปลงใหญ่ในพื้นที่ เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิด องค์ความรู้และหลักการบริหารจัดการสินค้าเกษตร นอกจากนี้ยังมีการสร้างความเชื่อมโยงโดยมีส่วนร่วมในชุมชน บ้านวัดโรงเรียน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งสมัยก่อนบ้านกับวัดโรงเรียนจะควบคู่กันมาตลอด ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ภายในศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์โลกปัจจุบันค่ะ เช่น ระบบการให้น้ำในแปลงผักผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อประหยัดเวลา และเป็นการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า อีกทั้งยังมีการนำงานวิจัยที่มีความสอดคล้องและแก้ปัญหาในพื้นที่มาปรับใช้ เช่น ระบบการผลิตข้าวนาหว่าน ข้าวแห้งร่วมกับปุ๋ยพืชสด โดยใช้ปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสด และควบคุมวัชพืชในนาข้าว ทำให้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการปลูกข้าวอินทรีย์ ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตข้าวในพื้นที่ลดลง เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกิดความยั่งยืนภายในชุมชน จากการสั่งสมประสบการณ์ในการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรของตนเอง ดิฉันถือว่าเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพการเกษตร ดิฉันอยากให้องค์ความรู้และประสบการณ์ที่ตนมีอยู่ถ่ายทอดสู่พี่น้องเกษตรกร เช่นเดียวกับที่ดิฉันได้สร้างและส่งต่อองค์ความรู้และแนวคิดทุกอย่างไปสู่ทายาทด้านการเกษตรของดิฉัน คือนายเพชรลินวาสศรีดา บุตรชาย ตำแหน่งผู้จัดการศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์จังหวัดกาฬสินธุ์และวิทยากรประจำศูนย์ ในนามศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพกเครือข่ายอำเภอคำม่วง ศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา พร้อมแล้วที่จะเป็นแหล่งบริการองค์ความรู้ด้านวิชาการทางการเกษตร แหล่งฝึกประสบการณ์ พร้อมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครบวงจร ที่พร้อมให้บริการแก่ผู้ที่สนใจ และผู้ที่มาเยือน เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านการเกษตร ให้อยู่คู่กับเกษตรกรไทยต่อไปค่ะ